กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกานะคะ เป็นเที่ยงอากาศกำลังพอดีพอดีไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาหลังฝนตกนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ตกกลางคืนก็ตกทั้งคืนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ยายจินก็มีโอกาสนะคะ จะทำนะคะจะสาธิตเนาะ การทำข้าวเหนียวมูนนะคะยายจินจะทำข้าวเหนียวมะม่วงให้ตากับยายเขาทานนะคะ เพราะต้องทำเองนะคะยายกับตาเขาไม่ทานหวานนะคะเขาไม่กินหวานกันนะคะ ยายจินก็ต้องทำให้เขากินกันนะคะเพราะว่ามะพร้าวบ้านยายจินก็มีนะคะมะม่วงนะคะ ยายจินก็นึ่งข้าวนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าทำข้าวเหนียวเป็นประมาณไหนเราไปชมกันนะคะไปพร้อมๆกันเลยนะคะไปเลยค่ะแอนแอนนะคะ ยายจินจะต้องขากล้อง เอาลงมาหน่อย ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้นะคะยายจินเอากลับกล้องก่อนนะคะ ยายจินนึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าวเตาถ่านนะคะ เดี๋ยวยายจินจะตั้ง ตั้งกล้องนะคะ เนี่ยยายจินนึ่งข้าวนะคะไปแล้วประมาณ ยี่สิบนาทีเดี๋ยวยายจินจะปลดข้าวก่อนนะคะตักข้าวลงก่อนนะคะ ร้อนเหมือนกันนะคะเดี๋ยวยายจินเอาถาดรองก่อน ยายจินนึ่งข้าวไปแล้วนะคะ แช่ข้าวยายจินแช่ข้าว ยายจินเอาออกก่อนมันร้อน แช่ข้าวไปประมาณสามชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวยายจินจะลองเอาข้าวนี้ลงก่อน ไม่รู้มันจะร้อนหรือเปล่า เดี๋ยวยายจินเทคนเดียวไม่ได้นะคะเพราะมันหนัก ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรากล้องไปดูไม่รู้เห็นหรือเปล่า หมุนที่ยายจินนั่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยายจินจะสาธิตให้ดูนะคะ เพราะว่ายายจินนึ่งข้าวทิ้งไว้แล้วข้าวนี้ยายจินก็แช่ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ แช่เสร็จยายจินก็ล้างด้วย เอาสารส้มเข้ามาแช่หน่อยแกว่งหน่อยนะคะ มันจะได้สวยแล้วก็จะได้ไม่บูดนะคะ เม็ดมันจะใสนะคะ ยายจินใช้ข้าวธรรมดานี่นะคะ ถ้ามีข้าวเคี่ยวงูก็ดีนะคะ โอ้โหควันร้อนเลยนะคะ ข้าวร้อนเลย อุ้ย ข้าวร้อนๆเลยนะคะแว่นตาเป็นฝ้าเลยนะคะแว่นตา อันนี้ยายจินก็ได้ข้าวมูลมาแล้วนะคะ ข้าวกำลังร้อนๆนะคะยายจินดูกล้องก่อน ข้าวกำลังร้อนๆมันไม่เห็นนะคะยายจินต้องขยับลงหน่อย ข้าวร้อนๆนะคะที่ยายจินเทลงนะคะ จะประมาณนี้น้องนาดายายจินทำขนมข้าวเหนียวมูนนะคะ นี่นะคะ ยายจินใช้กล้อง กล้องหลังยายจินน่าจะใช้กล้องหน้านะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราใช้กล้องหน้าดีกว่านะมันสะดวกยายจินจะได้เห็นด้วยอ่ะเรากลับกล้องไปกล้องหน้ากันแล้วกัน อ่ะ นาดาดูยายจินทำคลิปสิ อืมยายจินลืมตัวไปกิน นี่ลงอีกหน่อยนะคะขาตั้งนาดาไปสวัสดี เอฟ ซี นะคะ ยายจินก็นึ่งข้าวนะคะประมาณยี่สิบนาที นึ่งข้าวไปยี่สิบนาทีนะคะข้าวที่แช่นี่ เออ ขยับไปหน่อยข้างหลัง เห็นเห็นไหมคะเห็นนะคะ เห็นหม้อด้วยนะคะ อีนะเก็อีโต๊ะนั่นมาเอ้ยละโต๊ะนั่งนั่ง
พี่นาหนูใส่เก้าอี้นี้ได้
นั่งเอ้ยนั่งก็เห็นอยู่นะคะไหนหันละเอาละ ข้าวกำลังร้อนๆนะคะเดี๋ยวยายจินส่องให้ดู ข้าวกำลังร้อนๆนะคะ กลับไปกล้องหลังอีกรอบหนึ่ง ข้าวกำลังร้อนๆนะคะ ไหนหม้อข้าว อันนี้ร้อนๆนะคะ ก็มีกะทิมีหัวกะทิมีน้ำตาลทรายนะคะก็เกลือนะคะ คือตัวนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะทำกันต่อนะคะ
ยันงานสวย
กันต่อนะคะ ยายจินว่ามันไม่เสมอ สองกล้องได้พอขังก่อน ยายจินจะเอากะทิใส่แล้วนะคะ แล้วเอาเก้าอี้ตัวนั้นมาดีกว่า มา จะไปเล่นกล้อง
เกือบเดินหน้า
ยายจินก็ตั้งกล้อง
หนูใส่รองเท้าได้
เออค่อยยังดีกว่า
ใส่ได้
นี่นะคะข้าวร้อนๆอยู่นะคะข้าวเหนียวนะคะ ปกติเขาก็ใช้ข้าวเคี่ยวงูนะคะหลังจากนั้นเราก็ ใส่น้ำตาลทรายไปเลยนะคะตอนร้อนๆนะคะ มา เออ คนเลยนะคะ บางคนเขาก็เอาน้ำตาลทรายใส่ใน หม้อนะคะ ใส่น้ำน้ำกะทินะคะ แต่อันนี้มันจะได้เคลือบ จะได้เงานะคะ
ด้านนั่น
หน้าตาหน้าด้านหนังเดียวดีๆนี่นะคะ จะกินก็เอาน้ำตาลทรายใส่ก่อน มันจะได้รัดเม็ดข้าวจะได้ไม่แฉะนะคะ ทุกทียายจินก็เอาใส่ในกะทิเลยนะคะ วันนี้ยายจินทำสูตรใหม่นะคะ กินน้ำตาลทรายใส่เลยนะคะ น้ำตาลทรายคนก่อน แล้วเราจะที่จริงเราก็ปิดฝาไว้ก็ได้นะคะนี่ยายจินจะไม่ปิดฝาแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทราย เม็ดจะได้เงาเงานะคะ นะคะ น้ำพัดลมเสียบแล้วห่อนไม่ห่อน จะได้เงาเงานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะยายจินตั้งกล้องก่อน เห็นไหมคะ ระยะไกลๆ อันนี้ก็มี มะม่วงนะคะ ยายจินจะกลับไปเป็นกล้อง ดูซิอันไหนมันจะ work ไหนน้องนาดา เอฟ ซี ทักทาย เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องนาดาค่ะ
พูดดังๆเอ่อ
น้องนาดาค่ะ
มาทำอะไรวันนี้
มาทำข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ น้องนาดาของเรานะคะ ตอนนี้ยายจินก็เออยายจินรู้แล้ว เมื่อกี้มันก้มไปยายจิน ยายจินรู้แล้ว นะคะ ก็มีกะทิหัวกะทิหางกะทิแล้วก็มีเกลือนะคะ มีเกลือ นะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ ยายจินก็ต้มกะทิไปแล้วนะคะ แช่ข้าวทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมง ข้าวก็นึ่งประมาณยี่สิบนาที ล้างข้าวให้มันสะอาดนานๆเลยนะคะ ล้างข้าวเนี่ยให้มันสะอาดให้มันใสเลยนะคะ
ใส่น้ำตาลกี่ก้อนเนี่ย
ยายจินก็กะเอานะคะ น้ำตาลเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าตากับยายเขาไม่ทานหวานนะคะมะม่วงมันก็หวานอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราใส่น้ำตาลก่อนเนี่ยมันจะเม็ดมันจะเคลือบเม็ดข้าวไว้นะคะ จริงๆเราก็ปิดทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะคะ จริงๆว่าเราปิดทิ้งไว้ประมาณสักสองสามนาทีก่อนนะคะ เปิดพัดลม ชิมดูก่อน ฝาหม้อใหญ่มันหายไปไหนไหน นี่เราจะจินปิดทิ้งไว้สักสองสามนาทีก่อน
จะกินเหรอ
น้องดาดายิ้มใส่กล้องนะคะ
ได้แล้ว
มะม่วงก็สวยนะคะมะม่วงน่ะ ยายจินจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากเราแช่ข้าวยายจินใช้ไปสามลิตรครึ่งนะคะ แช่ไปสามลิตรครึ่ง แล้วก็ล้างตอนที่เราแช่ใหม่ๆล้างให้สะอาดนะคะล้างให้สะอาดเสร็จ
หายนะ
ยายจินก็ใช้สารส้มแกว่งนะคะแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะสารส้มจะช่วย กันบูดนะคะ เม็ดข้าวจะสวยด้วยนะคะ
ข้าวนี้เนาะ
ส่วนประกอบก็มีกะทินะคะหัวกะทิแล้วก็มีหางกะทิเราไว้ราดตอนเราจะทานนะคะ
กินไม่กันนะ
หลังจากแช่ข้าวเสร็จประมาณสี่ชั่วโมงยายจินก็ล้างข้าวออกมา ยายจินก็นึ่งประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เป็นข้าวธรรมดาที่ยายจินนึ่งกินนี่แหละค่ะ และยายจินก็ เตรียมหัวกะทิทิ้งไว้และเกลือนะคะมีน้ำตาลทรายนะคะมะม่วงเรากินกับกล้วยก็ได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวยายจินจะเอากะทิใส่แล้วนะคะใส่กะทิก่อนนะคะ อุ้ยมือยาง
ไม่เหรอ อยากเรียนเนี่ย
นาดาหนังข้างกัน อ่ะเปิดฝานะคะเดี๋ยวยายจินจะดูก่อนน้ำตาลนะพอดีละยายจินว่านะ มันหวานพอดีละนายจิ้มพอแล้ว
เดี๋ยวชิมน้ำตาล้างมือยัง
ชิมดู
ลองสุก
นาดาดีละกล้อง น้ำตาลพอดีละ เราไม่เอาหวานนะคะ ใครชอบหวานอะไรก็ตามใจชอบนะคะยายจินจะใส่เกลือในน้ำกะทิแล้วนะคะ
ก็ได้
ใส่อีกหน่อยก็ได้นะคะเกลือนะคะ
ไปทางนั้น
นะคะเกลือใส่อีกหน่อยก็ได้
เดินไปดีๆนู่นๆอ้อมไปนู่นอ่ะ ไปไปเลย
กะทิต้องร้อนๆนะคะใส่ไปนะคะ เราก็เหลือไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวเราใส่ใหม่นะคะเดี๋ยวมันจะแฉะนะคะ กะทิ กะทิต้องเข้มข้นนะคะ ใส่ตอนมันร้อนๆนี่แหละนะคะคนให้ทั่วๆ มันไม่ได้ยากนะคะง่ายนะคะ สามารถทำทานเองได้ ทิ้งไว้เดี๋ยวเม็ดก็ใส่แล้วนะคะ จะกินใส่อีกหน่อยกะทินะคะเอาตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวข้าวจะดูดน้ำกะทิเข้าไปนะคะน้ำกะทิที่เราใส่เกลือไปนะคะ ยายจินไม่ได้ผูกแมสนะคะเพราะว่ายายจินทานกันเองในครอบครัวนะคะ นี่เป็นครัวบ้านยายกับตานะคะ บ้านยายจินอยู่หลังถัดไปนะคะวันหลังยายจินจะพาไปส่องนะอันนี้เป็นครัวโบราณนะคะ ยายจินจะใส่ให้หมดไปเลยนะคะ ยายจินชอบทำง่ายๆนะคะ แต่ที่นี่เป็นมะพร้าวหลังบ้านยายจินเองนะคะ ยายจินใส่สามลูกนะคะ ยายจินไม่ได้กะว่าเป็นกี่กิโลยายจินไม่มีสูตรตายตัวนะคะทำเอาที่เราชอบนะคะ หวานมันเค็มมันอยู่ที่เราชอบนะคะ นี่เดี๋ยวก็ทานได้แล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะยายจินนะสำหรับข้าวเหนียวมูนเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเม็ดมันจะใสนะคะ เขาเรียกว่าเม็ดมันขึ้นเงาขึ้นเป็นแก้วนะคะ แต่ยายจินใช้ข้าวธรรมดาทำนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ ข้าวนี้เราจะใส่เป็นสองสามสีก็ได้นะคะ เป็น ดอกอัญชันนะคะ สีออกสีครามม่วงม่วงครามนะคะ แล้วก็ใบเตยออกเขียวๆก็ได้นะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ ยายจินจะปิดฝาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันในคลิปต่อไปนะคะ หลังจากที่เราทำไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆนะคะ น้ำตาลทรายอะไรเราก็ใส่ตามใจเราชอบนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ รสชาติหวานมันเค็มเนี่ยอยู่ที่เราชอบนะคะ ยายจินไม่มีสูตรตายตัวนะคะ รู้ว่ามีกะทิมีน้ำตาลมีเกลือนะคะ เดี๋ยวยายจินจะปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ทำนะคะ ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ยายกินยายจินก็มี กล้วยหอมทองด้วยนะคะ เรามาดูมุมมุมอีกมุมหนึ่งเผื่อมันจะได้แสงสีชัดเจนสวยงาม อันนี้เป็นครัวบ้านๆน้องนาดานะคะ น้องนาดามาให้กำลังใจยายจินนะคะ เราจะเป็นคู่บัดดี้กันนะคะน้องนาดาเขาก็มีช่องนะคะ นาดาภาษาไทยนอเนนดอเด็กสระอา แล้วก็เว้นวรรคไปหน่อยสองกึกนะคะ ก็เป็นดอตัวดีนะคะ ดีใหญ่แล้วก็เอนะคะ N N ใหญ่ตัวดีเล็กแล้วก็ A เล็กนะคะณดานะคะ N ใหญ่ D เล็ก A เล็กนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ นอนเนนดอเด็กสระอาภาษาไทย เว้นไปหน่อยนะคะ ก็ตัว N ใหญ่ D เล็ก A เล็กณดานะคะณดาภาษาไทยณดาภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โอ้ยน้องนาดามาให้กำลังใจยายจิน ยายจินก็มาสาธิตแบบง่ายๆนะคะ การทำข้าวเหนียวมูนของยายจินเหมือนที่ยายจินบอกนะคะ แช่ข้าวเหนียวไปสี่ชั่วโมงเป็นข้าวธรรมดาข้าวเขี้ยวงูจะสวยนะคะ ก็ขอสิบก็ได้นะคะแล้วก็ แช่ไปแล้วก็เอาสารส้มเข้าแกว่งแช่ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีสิบนาทีก็ได้แล้วตามใจชอบนะคะน้องนาดานั่งลงสิคะ เออ แล้วก็ ล้างข้าวให้สะอาดใสห้าหกเป็นสิบน้ำก็ได้ที่เอาที่เราชอบนะคะล้างให้มันใส แล้วก็ ให้มันน้ำมันหยดไปหมดแล้วก็มานึ่งนะคะนึ่งยี่สิบนาทีนะคะ น้ำกะทินี่เราก็ต้องไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะน้ำหัวกะทินะคะตั้งไฟอ่อนๆข้าวนึ่งสุกเอาลงตอนร้อนๆนะคะเอาลงที่มันร้อนๆเลยนะคะน้ำตาลทรายใส่ตอนร้อนๆเลยนะคะตามใจชอบนะคะ เกลือนี่ยายจินใส่พร้อมน้ำกะทินะคะเอาตามใจชอบนะคะ ก็มีส่วนประกอบอีกอย่างก็คือมะม่วงนะคะกินกับมะม่วงกล้วยหอมทองนะคะกล้วยหอมทองนี่ก็จากสวนหลังบ้านยายจินเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ฝากสูตรการทำมะม่วงนะคะเหนียวมูนนะคะเราไปดูอีกครั้งก็ได้ยังไม่ถึงเวลานะคะแต่ยายจินจะเปิดให้ดูก่อนนะคะ เปิดให้ดูก่อนดีๆน้องนาดา
ยังไป ยังไปถ่ายกัน
จ่องของนาดายายจินไปช่วยกันยัง
โอ้ยนี่นี่ไปถ่ายให้ดูหน่อย
เออ ยาย เนี่ยยัง
เค้กอะไร เค้กเค้กวันเกิด
อันนี้หลังจากเราไปประมาณห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อีกนะคะ เออเม็ดอะไรดำๆยายจินก็เอาออกก่อน ยายจินกินกันเองในบ้านนะคะอาจจะเป็นบ้านๆภาษาสวยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำขายนะคะเราทำให้แขกมิตรรักสหายแพงของยายจินทานเองนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะข้าวเหนียวมูนของยายจินนะคะ อันนี้นะคะ มันยังไม่ได้ที่นะคะเดี๋ยวยายจินต้องปิดฝาทิ้งไว้อีกนะคะ เดี๋ยวยายจินจะต้องจบคลิปไปก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะยายจินจะดูก่อน ส่องให้ดูนะคะข้าวที่หลังจากที่ยายจินทำไปแล้วนะคะ เม็ดก็ประมาณนี้นะคะ มันออกมาก็ออกจาก สีครีมๆแต่ที่จริงมันก็ใสขึ้นแล้วนะคะสักครู่หนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะยาวไปหน่อยนะคะเพราะว่ายายจินทำให้จบคลิปไปเลย สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ขอสวัสดีนะคะบ๊ายบายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะเพื่อให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ ไม่รู้เห็นหน้ายายจินหรือเปล่า